นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง หัวน้ำก็โอเคอยู่นะพี่น้องนะ นี่มันกำลังสิลงครับพี่น้อง อยู่โดนแล้วล่ะครับ นี่ครับพี่น้องมันยังไม่ทันได้มีหัวน้ำเลยครับ นี่ครับ ยังไม่มีน้ำหวานเลยครับ เนี่ย ยังไม่มีน้ำเลยพี่น้อง แต่ว่าด่างน่ะแก่แล้วครับ ด่างน่ะสวยๆแล้วเนี่ยด่างแก่แล้วแต่ว่าน้ำไม่มี ยังไม่มีหัวน้ำเลย
ก็เป็น
อืมมีหน่อยเดียวครับ
ลมว้อยๆมาแต่อันนี้เนาะ
ได้กินแค่น้อยเดียวครับพี่น้องเอ้ย
เป็นหวัด
กัดบ้างลูกให้แม่กัดนะ เป็นการกิน หวาน
ทางนี้ก็บ่มีน้ำเลย
แจ๋ว สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับผม พอกันช่วงแรงๆครับพี่น้องบรรจง Family ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาไล่เก็บมิ้มที่เพาะไว้เนาะครับเนาะ มิ้มเพาะไว้สองหางครับพี่น้อง หางแรกที่เป็นหางน้อยๆดอกพี่น้องมิ้มมิ้มกระดิ่งมิ้มหางงัวครับพี่น้อง อยู่สูงๆพุ่นพี่น้อง หางกลมๆครับกลมๆคือลูกคือลูกอย่างย่างๆนี่แหละ มันมืดพี่น้องที่เห็นบ่บุเนี่ย กลมๆนั่นแหละครับตรงกลางเลยครับ อู้สูงพุ่นครับ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ครับ เดี๋ยวสิลองขึ้นไปเบิ่งนะครับว่าสิมีน้ำหวานหรือยัง ทางขึ้นก็สิยากๆจักหน่อยดอกพี่น้อง มันสิมีน้ำบ่บุล่ะเดี๋ยวสิลองขึ้นไปเบิ่งครับ นะครับสูงพุ่นพี่น้อง อยู่ช่วงกลางอยู่ช่วงนี้แหละครับช่วงกลางๆนี่ ทางน้อยๆนะครับจักซ้ำนี่แหละ ซ้ำกำปั้นซ้ำฝ่ามือนี่ เดี๋ยวสิเบิ่งกันว่ามันสิมีน้ำบ่พี่น้องแล้วก็อีกอีกรังหนึ่งขี่รถขี่รถไปอีกจัก ไอ้ห้าร้อยเมตรครับอยู่ต้นดูครับ อันนั้นห้างใหญ่อยู่ครับ บ่รู้ว่าเขาเอาหรือยัง เดี๋ยวเอาห้างนี้ก่อนครับพี่น้อง นี่ <coughs> มาถึงห้างแล้วพี่น้อง หัวน้ำว่าท่านได้ปิดครับ มิ้มหางกระดิ่งครับพี่น้องเขาเอิ้นมิ้มหางกระดิ่ง น้ำนิดเดียวครับ ครับเห็นบ่ครับ หัวน้ำมันท่านได้ปิดเลย เป็นมิ้มหน่อยครับ ที่ได้กินด่างมันนะพี่น้อง แต่ว่าหังต่อไปก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ครับ รังเล็กๆเอง โอ้หัวน้ำก็ใช้ได้อยู่พี่น้อง เห็นไหมครับ มองไกลๆครับ มองไกลๆมองไกลๆพี่น้อง นี่ครับหัวน้ำ โอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ครับโอเค นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง หัวน้ำก็โอเคอยู่นะพี่น้องนะ นี่มันกำลังสีลงนะครับพี่น้องครับ อยู่โดนแล้วล่ะครับนี่ หัวน้ำก็พอมีอยู่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างเนาะครับเนาะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยเจอกันช่วงแรงๆดอกพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม หนังแหลกครับ หัวน้ำมีนิดเดียวครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ เดี๋ยวไปฝากลูกกับฝากเมียครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งต้นนี้ยังน้อย <coughs> มิมปีนี้ที่หายากจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดคลิป หามิมให้พี่น้องเบิ่ง หลายซ้ำใดเนาะครับเนาะ ปีนี้หายากอีหลีครับพยายามแล้วครับ พยายามหา เต็มกำลังแล้วพี่น้อง <coughs> บ่เห็นเลยครับ เห็นทั้งนี้แหละครับทั้งหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวกำลังสิไปเอานี่แหละครับทั้งหนึ่งอยู่ต้นดูครับต้นดูน้อยๆ มันเป็นต้นดูใหญ่ดอกพี่น้องต้นดูน้อยๆ กะสิ อันตรายจังน้อยพี่น้องเพราะว่าต้นน้อยๆเขาขึ้นไป ต้นไม้อาจจะติงเนาะแม้มันอาจจะแตกได้ครับอันตรายคือกัน โอเคครับเดี๋ยวไปพอกันญี่ปุ่นเลยครับ พี่น้องมาถึงแล้วพี่น้องรังที่สองครับ นี่ครับอยู่ต้นนี้เลยต้นดูครับผม นี่ครับ ต้นดูหน่อยนี่ครับ โอ้ย โอ้ย ครับพี่น้อง นะครับ ดำ ต้นขึ้นกับต้นน้อยๆนะพี่น้องนะ อันตรายเลยครับ น้ำหวานก็น่าจะพอมีอยู่นะพี่น้อง จัดการตัวเฮ้า คำแล้วล่ะพี่น้อง เจอไปสองห้างอยู่ครับ ต้องหาไว้แบบนี้ครับเพราะท่านว่าเห็นครับ เดี๋ยวมีผมว่าหน่านี่กำลังลงนะพี่น้องกำลังสิลงแล้วล่ะ นะภารกิจห้อง จัดการเลยครับ น้ำหวานกันน่าจะมีอยู่พี่น้อง แต่ว่าที่อันตรายแน่จังน้อยพี่น้อง ต้นน้อยๆครับขึ้นไป ต้นใหม่มันอาจจะตีงไปมากครับ มีมันอาจจะแตกได้ อันตรายคือกัน ต้องใส่ความระมัดระวังจักหน่อยพี่น้อง โอเคครับผม นี่ครับพี่น้องมันยังไม่ทันได้มีหัวหนามเลยครับ นี่ครับ ยังไม่มีน้ำหวานเลยครับ เนี่ย ยังไม่มีน้ำเลยพี่น้อง ถ้าว่าด่างน่ะแก่แล้วครับ ด่างน่ะสวยๆแล้วเนี่ยด่างแก่แล้วแต่ว่าน้ำบ่มี ยังไม่มีหัวน้ำเลย มันจะเอาดีไหมเนาะ นะครับ หัวน้ำยังไม่มีเลย โอเคพี่น้อง ปล่อยไว้ดีบ่หลังเฮ้อพี่น้อง หัวน้ำแบบนี้เอาดีไหมเนาะ เดี๋ยวปล่อยไว้ดูกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลองมาดูวันหลังเผื่อมัน ลงน้ำเนาะพี่น้อง ว่ามีน้ำด้วยครับ โอเคครับผม ปล่อยไว้ดีกว่าครับพี่น้องเบาดอก ให้มันเห็นลูกดีกว่าปล่อยให้มัน ปล่อยให้มัน แพร่เป็นแม่หลายๆดีกว่าครับ มันจะได้ มีหมิ่มหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเขาจะได้มาหามัน คันเอาไปเดี๋ยวลูกมันโมนี่มันสิบ่ได้เกิดเนาะครับเนาะลูกโม ที่อยู่ในห้างเนี่ยมันกำลังสิแก่ ให้มันขยายพันธุ์ดีกว่าเนาะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวภารกิจนี้ ครั้งนี้บ่เอาเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังเขาค่อยมาเบิ่ง คันมันหนีก่อนกะว่าเป็นหยังครับ คันมันมีน้ำเขากะเอามันคันบ่มีน้ำเขากะ ปล่อยมันขยายพันธุ์นะครับเนาะ โอเคครับผม โอ้เสียดายครับพี่น้องบ่มีน้ำ โอ้ยลงไปก่อนพี่น้อง เจอกันข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับพี่น้อง ข้างนี้บ่เอาครับข้างนี้ปล่อยเลยครับผมบ่เอา ว่ามันบ่มีน้ำเลย ปล่อยให้มันขยายพันธุ์ก็แล้วกันครับข้างนี้ คือว่าให้ มันขยายพันธุ์ดีกว่าเนาะครับเนาะ ให้มันแพร่ลูกแพร่เต่ามันให้มันใหญ่ มันจะได้เป็นรังที่ใหญ่ๆก็นี่เนาะครับเนาะอันนี้ก็ใหญ่อยู่แต่ว่าบ่มีน้ำ โอเคครับผม ภารกิจนี้ <laughs> ได้มาห้างเดียวครับพี่น้อง ครับ รังเดียวเล็กๆเพราะให้ลูกไส้ กับเมีย โอเคครับผม เดี๋ยวมันจะมีภูมิน้ำภูมิสังพูนครับจังน้อยเดี๋ยวผมจะแวะไปเบิ้ง บ่รู้ว่าสิมีหมิ่มบ่ ตัดไปอีกน้อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองยางไปเบิ้งน้ำกันนะครับนะว่าสิมีบ่ นี่ครับหมายเขาที่ผมว่า มันจะเป็นภูมิใหม่ภูมิใบมันห่างครับ แก่ๆแบบนี้พี่น้อง น้องยางหาเบิ่งจะเข้าเนาะครับ <coughs> เป็นแต่มีหมิ่มอยู่ได้พี่น้อง ปกติ โอ้ยถ้าสมัยเป็นเด็กหน่อยนะครับเนาะท่านเป็น ภูมิใหม่แบบนี้นะครับ มิมเนี่ยโคตรหลายเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นจังไดบุครับมัน ปลาอ้อยมันก็หลายน้ำพี่น้อง ปลาอ้อยหลายยาฆ่าหญ้าก็หลายครับ มันอาจจะมีผลเหมือนกันเนาะ มีผลอาจจะเฮ็ดให้มิมตาย ติดยาสารเคมีเนาะครับเนาะ ก็มีส่วนหลายคือกันครับที่เฮ็ดให้มันบ่มีมีห้างเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ห้างใหญ่อยู่แหละพี่น้องมัน โอเคครับพี่น้อง มอเจอจักรังเลยครับ คำแล้วพร้อมพี่น้อง เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันเนาะครับเนาะ คลิปนี้พอไว้สองห้างครับ ได้แค่ห้างเดียวห้างเดียวผมอีกห้างหนึ่งผมปตีครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำเลยบ่มีหัวน้ำ ปล่อยไว้กันแล้วกันเนาะครับเนาะ โอเคครับผม คำแล้วเดี๋ยวเราก็ เสร็จภารกิจแล้วครับ โอ้รถมันมาพอดี ครับ เจ้าของสวนสวนแตง พูดครับเฮ็ดสวนแตงเฮ็ดเกษตรทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับบรรจง Family ครับ มื้อนี้อาจจะบ่ได้หลายห้างเนาะครับเนาะ เป็นไปสองห้างได้แค่ห้างเดียวอีกห้างหนึ่งผมบ่ตีเพราะว่า หัวน้ำบ่มีเลยกับห้างใหญ่อยู่ครับ ขั้นเตียวด่างมันไปกินกะ สงสารลูกมันให้มันใหญ่ดีกว่าเนาะครับเนาะ อนุรักษ์ไว้ดีกว่าครับ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามชมครับ มักกะไลถึกใจกะแชร์เนาะพี่น้องเนาะกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม